ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสายมูเตลู ใครชอบมูต้องมาทางนี้ ก่อนจะไปฟังกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องด้วยนะคะ ฟันธง 12 ราศี ชาวราศีกุมภ์ กระแสชื่อเสียงพารวยมั่นคง ฟันธง 12 ราศี ราศีที่ในช่วงนี้ กระแสชื่อเสียง พารวย มั่นคง นั่นคือ ชาวลัคนาราศีกุมภ์ พยากรณ์ระหว่างวันที่ 16 ถึง 31 พฤษภาคม 2567 ไปดูกันค่ะว่า หมอลักษณ์จะทำนายดวงของชาวราศีกุมเอาไว้อย่างไรกันบ้าง ไปติดตามรับชมรับฟังพร้อมๆกันเลยค่ะ ดวงของชาวราศีกุมภ์ ดวงชะตาจะมีชื่อเสียง มีเสน่ห์ เนื้อหอม มีโอกาสมีช่องทางต่างๆ จะนำพาให้รวย จากดวงดาวที่โคจร สัมพันธ์กับชะตาราศี ดาวพฤหัสบดี โคจรเข้าเรือนพันธุ เป็นเรือนที่สี่ ได้เป็นปทุมเกณฑ์ เกณฑ์เนื้อหอม มีเสน่ห์ เมตตามหานิยม ตั้งแต่ 30 เมษายน ที่ผ่านมาแล้ว อยู่ไป1 ปี ดาวศุกร์ คือดาวประกายพฤกษ์ หรือดาวประจำเมือง โคจรอยู่ในราศีเมษ เรือนที่3 ได้เป็นปทุมเกณฑ์ ความเป็นปทุมเกณฑ์ของดาวศุกร์ คือความเป็นเสน่ห์ เมตตามหานิยม ที่จะทำให้รวยได้ ตั้งแต่ 27 เมษายน ถึง 21 พฤษภาคม หลังจากนั้นจะโคจรเข้าสู่ราศีพฤษภ มีตำแหน่งเป็นเกษตราธิบดี แปลว่า มั่นคง ตั้งแต่ 21 พฤษภาคม ถึง 14 มิถุนายน แล้วเจอกับดาวพฤหัสบดี ดาวตัวแทนการเงิน แปลว่า อะไรก็ตามที่เป็นคอนเทนต์ เป็นกิจกรรม เป็นการติดต่อเจรจา นำพาให้เกิดกระแส ที่จะเป็นโอกาสไปสู่ความมีชื่อเสียง ความร่ำรวย มีช่องทางในการค้าขาย นี่คือจุดที่โดดเด่นที่ให้ความมั่นคง บ้าน รถ ที่ดิน ทรัพย์สิน ความมั่งคั่ง เกิดขึ้นกับชาวราศีกุม มงคลเสริมชะตา ควรหาโอกาสไปไหว้พระเสาร์ทรงพยัคฆ์ที่ลานเทพวัดเจ้าอาม องค์วิรูปักโข อธิบดีนาคราช ที่บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์วัดเจ้าอาม พญามุจลินนาคราช ที่วัดพระธาตุบังพวนจังหวัดหนองคาย พญาชมพูนาคราช ที่คณะสดือเมือง วัดพระธาตุหริภุญชัยจังหวัดลำพูนแล้วใช้น้ำอบคันธมาศที่ผสมน้ำมนต์ศักดิ์สิทธิ์ล้างหน้าอาบตัวเสริมบุญราศี ควรจะมีเหรียญพระเทพราหูทรงครุฑดวงดี เหรียญเทพพระเสาร์ทรงพยัคฆ์บูชาติดตัว เพราะเป็นดาวคู่มิตร เกื้อกูลกิจให้สำเร็จสมปรารถนา ใช้สีผึ้งฟันธงพระแม่ลักษมีสมปรารถนา จะได้เป็นมหามงคล นำพาเพราะปากจะพารวย ขอให้ทุกท่านมีสติกับการใช้ชีวิตนะคะ